หลอนๆคำเตือนเนื้อหาในคลิปเนี้ยมีคำพูดหยาบคายแต่ไม่รุนแรงเด็กที่มีอายุใครต่ำกว่าสิบแปดปีควรให้ผู้ปกครองมานั่งดูด้วยนะถ้าดูแล้วไม่สนุกก็ปิดไปกูแค่คนเล่นเกมฝีมือกากคนหนึ่งอะกูแค่มาทำเพื่อความบันเทิงจบนะขอบคุณครับ
ก็สวีดัส สวัสดี กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายหรือป้าข้างบ้านนะครับผมก็อย่าลืมเรียกลูกๆหลานๆของท่านเนี่ย มาดูผมเล่นเกมกันนะครับอ่ะนะครับผมลิ้นพัน ยังไม่ทันได้เล่นยังไม่ทันได้พูดเยอะเลยนะครับผมนะ ฮ่าวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในช่วง กูจะเล่นเล่นขี้กากขี้เกลื่อนแค่ไหนก็จะเล่นให้พวกมึง ดูดูกันนะครับแน่นอน ก็ไม่มีอะไรมากก็ไม่รู้จะเล่นอะไรก็เลย โหลดเป็น โหลดเกมเก่ามาเล่นก็ Call of Duty Mobile ของเรานั่นเองนะครับนะวันนี้เราก็จะมา ลงแรงกันในโหมดสั้นนะครับนะ ใครเรียกโหมดอะไรผมไม่รู้ผมเรียกโหมดสั้น ก็เริ่มกันเลยดีกว่า เอ้ยเหลือด้วย อืมผมก็จะใช้เป็นปืน ไอ ซี อาร์ วัน นะครับนะไปกัน เป็นเกม เร็วและไวนะไม่แน่ใจว่า อาจจะต้อง ขว้างระเบิดไปก่อน ตัดหรือเปล่าอาจจะไม่ต้องตัดก็ได้นะ อุ้ยอุ้ยสั้นไปหน่อย ลองถ้าได้ยินเอ่อลองถ้าได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กจากหน้าจอนี้ก็คือขอประทานอภัยด้วยนะครับ เพราะผม อัดจากหน้าจอ เฮ้ยโอ้โหโดนแฟตตัวเอง ตัวไปสองโอ้ยหลังเขาอือหือ ดอกนี้ โอ้โห ไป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  ดอกนี้หลังเข้านะครับผม โซโล่แรงดานสั้นกันสนุกสนุกครับผม โอ้โห ไม่ทัน ตายไปอ้าว เพื่อนได้หรือเปล่า นี่เข้าหัวไป
Cover me. Enemy in sight.
โอ้ขวา นี่อ่ะตัวเดิมอีกแล้วโอ้โห ก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้วนะ นี่ ไม่น่าโดนอะ ขี้ออม ขี้อ้อมหลังจังหวะ ชอบอ้อมหลังกันจังหวะตัวเดิมหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ตอนนี้ไหว
Headshot.
เฮดช็อตไป
Cover me. Reloading.
ขี้อ้อมกันจังวะพวกมึงเนี่ย ตายแน่มึง อุ้ย โอ้โห ตัวเดิมเลย ยิงตีนด้วย โอ้โหแล้วชนะ เกือบแพ้ เปลี่ยนฟังเปลี่ยนฟัง ไปขวาดีกว่านะ อืม แล้วแต่อารมณ์เลยครับ เปลี่ยนกระสุนไวอาศัยแค่นั้นพอ โอ้ยไม่นิ่งเลย
Enemy in sight.
โอ้โหจังหวะนี้สามตัวรวด อือสี่ตัว จังหวะนี้ใครยิง นี่ไง โดนสโมกอีกใครสโมกวะ
Targets in sight. Changing mag.
ทำจริง อืม เป็นปืนครับ โอ้โหไม่ถนัดเลยปืนนี้ โอ้โห เล็งหัวนะแต่ นี่ปาดหัวไป อืม <laughs> ผีชีพเขาเรียกว่าผีชีพตัวเองไป มึงตายกูก็เอ้ย อืม มองไม่เห็น อาจจะลองคลิปนะครับผม นี่ โอ้โห ลองคลิปก็น่าจะคลิปยาวนิดนึงนะ ไม่ได้ตัด ไม่ได้ต่อ เขาเรียกว่าลองคลิปหรือเปล่า โอ้โห ยิงยาวเลย โอ้โห กระสุนไม่หมดหรือไง มา ปืนนี้ไม่ค่อยเหมาะกับด่านนี้สักเท่าไหร่นะ ผมว่า มันเล่นยากไปหน่อย เห็นไหม กว่าจะเล็ง กว่าจะยิง นี่ ดอกสุดท้ายคือผมครับผม เอ็ม วี พี โอ้ย ไม่ใช่ผมอยู่แล้ว ไม่ถนัดตอนนั้นเนี่ย คือเพิ่งโหลดมันเล่นนะ เฮ้ย อ๋อ นี่ไง โอ้ เก็บหมด เรียบร้อย ขึ้นปนหนึ่งแล้วนะครับ ไปครับ เอาไล่ๆด้านเนาะ มาครับ เมื่อกี้รอคนอยู่ ตัดมาเลยก็แล้วกัน หนึ่งดีกว่า อี พี นี้คลิปอาจจะสั้นสักหน่อยนะ เฮ้ย หลังเข้า โอ้โห งงเลยมาได้ยังไง สวย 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 เออ ใครวะ โอ้ย ยิงเสาทำเพื่อ อย่าไปย่องนะ ระเบิดครับดอกนี้ อุ้ย โอ้โหย เร็วเลย เร็วเลย ไม่มี เขาเรียกว่าเพลชีพเพลชีพโอ้ยโอ้ยดอกนี้ทำไมปืนมัน อุ้ย ไม่เข้าใจเกมมากระตุกอะไรวะเนี่ยกูเนี่ยมากระตุกอะไรตอนนี้นะ ไป ไม่ไปไหนละรอดักตรงนี้อย่างเดียวครับผม วิ่งเหรอ นี่นะ มา เราอยู่อย่างเดียวแหละไม่ไปไหนละรำคาญละ รอดักไกลอย่างเดียว อืม อืมข้างเดียวกัน โอ้โหกำลังจะปาเครื่องบินระเบิดเลย อื้อหือ เอ้ยโอ้โห ลืมเปลี่ยน ไม่เป็นไรสไนก็ได้วะ อือหือ โอ้โหหลังเข้าละ อืม ไม่ไหวนะครับนะขอเถอะขอเปลี่ยนเถอะ โอ้โหดีดเกินจังหวะสุดท้าย อืม อืม หลังเข้า โอ้โห มันเกิดตรงไหนวะเนี่ย เล่นในโทรศัพท์นะครับกอกแก๊กกอกแก๊กหน้าจอหน่อย ก็ขอประทานโทษประทานและภัยไว้ซะด้วยตรงนี้เลย เฮ้ยไม่ตายเหรอ อะไรวะ โดนไปเม็ดนึงไม่ตายเฉยเลย อืม นี่ โอ้ยปืนยังไม่แต่ง เฮ้ยซ้ายโอ้โห โดนซาไนท์ซะด้วย อื้อหือยังไม่ได้ใช้ปืนไอ้นี่เลย โอ้โห ใครอีกครับเนี่ย โอ้โหยิงตีน โอ้โหจอจอ โอ้โห สี่สองอีกแล้วครับเรา ครับ การเล่น ในเกมนี้ Call of Duty Mobile ก็ ยังเล่นแบบเก้ๆกังๆก็ตามชื่อช่วงเลยนะ กูอยากจะเล่นเล่นขี้กากขี้เกลื่อนไงกูก็อัดคลิปมาให้พวกมึงดู ดูก็ดูไม่ดูก็ไม่ต้องดูก็แค่นั้นเองนะครับผม <laughs> ก็เอาเป็นว่า ขออนุญาตตัด ตัดจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืม กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ บ๊ายบายครับ จวบจวบ คลิปหน้าเจอกัน บาย